สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามของคุณครูหนูทุกๆคนเลย เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ วันนี้คุณครูหนูจะมาสอนในวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทยในวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของ จดหมายลาครูนะคะ จดหมายลาครูเป็นอย่างไรนะคะ จดหมายลาครูนะคะ ก็คือจดหมายที่เขียนเพื่อแสดงให้ทราบให้คุณครูทราบว่าเมื่อเรามีความจำเป็นต้องหยุดเรียนนะคะ เราจึงต้องเขียนจดหมายลาคุณครูนะคะ ทีนี้จดหมายลาครูก็จะมีด้วยกันอยู่สองกรณีก็คือหนึ่ง ก็คือลาป่วยก็คือจดหมายลาป่วยนั่นเองนะคะสองก็คือลากิจนะคะ ลาป่วยเป็นอย่างไรลากิจเป็นอย่างไรนะคะ จดหมายลาป่วยก็คือเมื่อนักเรียนป่วยนะคะก็นักเรียนก็จะเขียนจดหมายลาครูปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ส่วนลากิจก็คือจดหมายที่นักเรียนนะคะ มีธุระที่จะต้องไปก็คือขอลากิจเพื่อหยุดเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนจดหมายลาครูนะคะ ก็เป็นการเขียนจดหมายถึงครูนะคะ เพื่อแจ้งสาเหตุของการหยุดเรียนนะคะ เนื่องจากการป่วยหรือมีธุระจำเป็นนั่นเองนะคะ จดหมายลาครูต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะคะ เขียนเฉพาะใจความที่สำคัญเท่านั้นนะคะ จดหมายลาครูเป็นการเขียนที่มีรูปแบบนะคะ ที่ผู้เขียนเนี่ยต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เนื้อความของจดหมายลาป่วยเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะมาดูกันเลย เนื้อความในจดหมายของลาป่วยเช่นอ่ะอันนี้คุณหนูก็ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ ได้ดูว่าจดหมายลาป่วยเป็นอย่างไรก็คือเนื่องจากดิฉันป่วยเป็นโรคหวัดนะคะ มีไข้ตัวร้อนและหนาว ปวดศีรษะและปวดเมื่อยทั้งตัวนะคะ ดิฉันจึงไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลาสี่วัน ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อครบกำหนดดิฉันจะมาเรียนตามปกติ อันนี้จะเป็นจดหมายเกี่ยวกับลาป่วยนะคะ เกี่ยวกับลาป่วย อ่ะ ทีนี้เรามาดูจดหมายลากิจกันบ้าง เป็นอย่างไร เช่น เนื่องจากกระผมต้องไปบวชเณร ในวันทำบุญฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปีของคุณย่าที่ต่างจังหวัด ในวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กันยายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้นกระผมจึงขอลากิจเป็นเวลา สาม วัน เมื่อครบกำหนดแล้วกระผมจะมาเรียนตามเดิม อันนี้คือจดหมายลากิจนะคะ ลาไปทำธุระนะคะอ่ะนักเรียนมาดูสิคะ รูปแบบของการเขียนจดหมายลาป่วย มีอะไรกันบ้าง ต้องมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง ส่วนประกอบของจดหมายลาครูนะคะ ส่วนแรกเลยก็คือจะต้องมีที่อยู่ของผู้เขียนนะคะ ที่อยู่ของผู้เขียนจะต้องอยู่กึ่งกลางกระดาษแนวขึ้นต้นกับริมกระดาษนะคะ อยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ จากตัวอย่างที่นักเรียนเห็นเลย อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของผู้เขียนประกอบไปด้วยบ้านเลขที่ตำบลอำเภอเมืองจังหวัดรหัสไปรษณีย์นะคะอ่ะลำดับต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ วันที่วันที่ในที่นี้ก็คือวันที่เราเขียนจดหมายนั่นเอง ก็จะอยู่กึ่งกลาง เห็นไหมคะนักเรียน ก็จะอยู่กึ่งกลาง วันที่จะอยู่กึ่งกลางนะคะ จะไม่ได้อยู่ จะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับที่อยู่นะคะ จะอยู่กึ่งกลางของกระดาษนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคำอะไรคะ คำขึ้นต้น คำขึ้นต้นนะคะ ก็คือเรียนคุณครูประจำชั้นป สามทับหนึ่ง ที่เคารพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำขึ้นต้น เพราะเราเขียนถึงคุณครูประจำชั้น เราก็ต้องเรียนคุณครูประจำชั้นป สามทับหนึ่ง ที่เคารพนะคะ ลำดับต่อมาก็เป็นจะเป็นเนื้อความ เนื้อความเห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเนื่องอ่าเนื้อความเนี่ย จะต้องอยู่ทางด้านไหน เนื้อความจะต้องอยู่ แนวขึ้นต้นเห็นไหมคะ จะไม่ได้อยู่ริมกระดาษนะคะ เมื่อกี้นี้คำขึ้นต้นนะคะ เราจะชิดริมกระดาษเลยนะคะคำขึ้นต้นที่ว่าเรียนคุณครูประจำชั้นป สามทับหนึ่ง ที่เคารพ เราจะอยู่ติดริมกระดาษเลยนะคะ ส่วนเนื้อความนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า นิ้วเนื้อความนะคะ จะอยู่ตรงกึ่งกลางแนวขึ้นต้นนะคะ อยู่ตรง ฝั่งที่คุณครูหนูชี้ให้นักเรียนเห็นเลย ตรงนี้เลยนะคะ เนื้อความอาจจะแบบว่าต้องไปเยี่ยมคุณตาซึ่งป่วยไม่สามารถมาโรงเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา หนึ่งวันตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อครบกำหนดแล้วกระผมจะมาเรียนตามเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเนื้อความสุดท้ายก็คือจึงเรียนมาเพื่อทราบ จึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ สุดท้ายเมื่อเราเขียนเนื้อความเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะต้องมีคำลงท้ายนะคะคำลงท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูง ด้วยความเคารพอย่างสูงจะอยู่กึ่งกลางที่เดียวกับวันที่นะคะ จะต้องตรงกับวันที่นะคะคำลงท้ายนี่จะต้องตรงกับวันที่นะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ลงชื่อ ลงชื่อในที่นี้ก็คือ ลงชื่อผู้เขียนนะคะ สมมุติตัวเราเขียนเด็กชาย สามารถนามสกุลพยัคฆ์อรุณอ่ะก็ลงชื่อไปอันนี้คือลงชื่อผู้เขียนก็คือตัวเราเองสุดท้ายนะคะก็คือขอรับรองว่าเป็นความ จริงขอรับรองว่าเป็นความจริงอันนี้ก็ต้องเป็นชื่อของใครคะของผู้ปกครองนะคะของผู้ปกครองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะว่าเป็นอย่างไรอ่านักเรียนจะเห็นได้แล้วว่าเป็นอย่างไรเห็นไหมคะจดหมายลาป่วยอันนี้อีกฝั่งนึงก็คือจดหมายลากิจเห็นไหมคะจดจดหมายลาป่วยกับจดหมายลากิจจะเหมือนกันและแตกต่างกันอย่างไรอ่ะไปดูกันเลยจดหมายลาป่วยเห็นไหมคะวันที่จะต้องมีบ้านเลขที่เหมือนกันทั้งสองด้านและอยู่มุมเดียวกันนะคะอยู่มุมเดียวกันลำดับที่สองก็คือวันที่ที่เราเขียนจะต้องอยู่กึ่งกลางของกระดาษนะคะจดหมายลาป่วยก็มีจดหมายลากิจก็มีต้องมีวันที่และอยู่กึ่งกลางของกระดาษต่อมา เรียนคุณครูก็คือคำขึ้นต้นจะต้องอยู่ชิดริมซ้าย ของกระดาษเห็นไหมคะเรียนคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งที่เคารพซึ่งจดหมายลากิจก็มีเหมือนกันเห็นไหมคะต่อมาจดหมายลาป่วยจดหมายลาป่วยนะคะ เนื่องด้วยเห็นไหมคะเนื่องด้วยจะอยู่ตรงตรงกับคำว่าคุณครูอ่าจดหมายลากิจก็เหมือนกันเนื่องด้วยก็จะอยู่ตรงกับคำว่าคุณครูนะคะเนื่องด้วยกระผมมีอาการปวดและท้องเสียอันนี้คือจดหมายลาป่วยส่วนจดหมายลากิจก็คือจดหมายที่อ่าไม่ได้เป็นอะไรแต่ลาไปทำธุระก็คือกระผมต้องไปเยี่ยมคุณย่าซึ่งป่วยนะคะอันนี้คือจะเป็นจดหมายลากิจสุดท้ายเราจะเขียนเมื่อเขียนเนื้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จึงเรียนมาเพื่อทราบจดหมายลาป่วยก็มีจดหมายลากิจก็มีนะคะและอยู่ที่เดียวให้ตรงกับคำว่าเนื่องด้วยเห็นไหมคะนักเรียนให้ตรงกับคำว่าเนื่องด้วยจึงเรียนมาเพื่อทราบเนี่ยตรงกับคำว่าเนื่องด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายก่อนสุดท้ายก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงเมื่อเขียนเนื้อความอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยความเคารพอย่างสูงเหมือนกันด้วยความเคารพอย่างสูงเหมือนกันลงชื่อตัวเราเองนะคะเพราะเราเป็นผู้เขียนลงชื่อตัวเราเองด้วยความเคารพอย่างสูงจะอยู่กึ่งกลางที่มันตรงกับอ่า วันที่ทั้งสองอันเลยนะคะทั้งจดหมายลาป่วยและจดหมายลากิจก็จะอยู่กึ่งกลางเหมือนกันให้ตรงกับวันที่นะคะแล้วก็ลงชื่อตัวเราสุดท้ายขอรับรองว่าเป็นความจริงก็จะอยู่ชิดซ้ายสุดเลยนะคะสุดท้ายคือใครเป็นคนเซ็นคะก็คือผู้ปกครองทั้งจดหมายลาป่วยและจดหมายลากิจเหมือนกันเลยนะคะต่างกันแค่เนื้อความในจดหมายเท่านั้นนะคะ ไปดูต่อไปสรุปความรู้นะคะสิ่งสำคัญของการเขียนก็คือมารยาทในการเขียนนะคะจะต้องสวยงามถูกต้องแล้วก็อะไรคะเป็นระเบียบนะคะเป็นระเบียบนะคะคุณครูหนู ก็ขอจบการนำเสนอในการเขียนจดหมายลาป่วย และจดหมายลากิจเพียงเท่านี้นะคะ หากนักเรียนคนใดมีข้อสงสัยอ่ะที่ยังไม่เข้าใจอยากจะสอบถามคุณครูหนู สามารถสอบถามคุณครูหนูได้เลยที่ทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ในวันนี้คุณครูหนูก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจนะคะ ที่ตั้งใจเรียนรู้ไปกับคุณครูนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ